เบิ่ง ป๊าด พี่น้อง อายทวนทวน เบิ่งอาย เบิ่งพี่น้อง โอ้โห โคตรน่ากินครับผมเนี่ย นี่มีเมนูปลาช่อนครับผม เดี๋ยวสินึ่งสมุนไพรให้เบิ่งครับผม นี่กำลังคั่วเจียดอยู่ครับผม สดๆ ใหม่ๆ ไส้ใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยครับผม เนาะ นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดนึ่งปลาครับผม ตอนนี้เป็นปลาช่อนใหญ่สามตัวครับผม นี่ตัวเรียบร้อย เดี๋ยวเขาล้างทำความสะอาดแล้วก็จะไปหมักเครื่องครับผม รอชมครับผม ตอนนี้ก็กำลังทำความสะอาดปลาครับผม นี่เห็นบ่พี่น้อง นี่ ช่อนใหญ่สามตัว ผมก็ล้างทำความสะอาด ล้างคาว เดี๋ยวเขาจะไปหมักนึ่งครับผม ว่าผมจะนึ่งแบบไหนก็รอติดตามชมครับ ครับผม ขั้นตอนต่อไปให้หมักเครื่อง อันนี้ผมไปเด็ดเม็ดกะเพรานี่นะครับ หน้าบ้านนี่ผมปลูกไว้หอมๆ นี่นะเครื่องเขา นี่ หมัก หลังจากหมักแล้ว ผมสิเฮ็ดหยังก็รอติดตามชมเด้อพี่น้องเอ้ย ครับผม เดี๋ยวผมจะเอามาห่อฟอยล์เผาครับพี่น้อง เนี่ยหมักสมุนไพรเรียบร้อย ปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วครับผม เบิ่งพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่ เครื่องเน้นๆ ครับผม เนี่ย เดี๋ยวเขามาห่อกัน ครับ เตาย่างเขาครับ ปลาเผาเขากันอยู่พี้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าอย่าไปโฟกัสอยู่เหล็กย่างนะพี่น้อง โฟกัสที่ปลา <laughs> ปลาช่อนสมุนไพรห่อฟอยล์
999 บาท
พี่น้อง
ผู้ใดบ่มีไฟก็
มา มา มาครับผม
ไปอยู่นั่นได้เลย
นี่ช่วงแรกว่าวันนี้แล้วก่อน
พี่น้องเอ้ย
สามรอบ
ช่อนอบ ช่อนอบเฮาพุ่นน่ะ
รถเนี่ยยังบ่ทันได้ออกอยู่
ผมว่ามันเด็ดแน่นอนครับผม แต่ว่าไอ้โฟกัสที่ปลาเด้อพี่น้องเอ้ย อย่าโฟกัสที่เหล็กย่างครับผม คลิปนี้ มาเป็นช่วงสุดท้ายครับพี่น้อง มาเบิ่ง ป๊าด พี่น้อง อายทวนทวน เบิ่งอาย เบิ่งพี่น้อง โอ้โห โคตรน่ากินครับผมเนี่ย
สุดยอดเลย
มาตัวนี้ครับผม ว้าวเลยล่ะครับผมพี่น้องเอ้ย
หอมปุ๊บ
ช่อนเนี่ย ช่อนเนี่ยเผาฟอย
ห่อน
โอ้โห
อันนี้เครื่องเต็มเลย
ว้าวพี่น้อง
ตัวหลัง
มามาครับผม มา
เครื่องเต็ม
แซ่บๆ มาชิมนำกันเบิ่ง บ่อยากเว้าหลายพี่น้องเอ้ย เครื่องเนียนๆ สุดยอด สุดยอดอีหลี มามาครับผมเนี่ยพี่น้อง
ครับ
เอ้ย ช่อนเนี่ย เผาห่อฟอยล์สมุนไพรยั่วๆ ครับผม สูตรนักตกปลาพาแซ่บ แซ่บๆ ครับพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ สุดยอด สุดยอด กระสัดเย็นมัน ใส่ปลายั่วๆ ครับพี่น้อง ผักตาม ผักตาม